รู้จักตอนสองพันเจ็ดไหม สภาพหมายแบบนี้นะผมก็ไม่อยากจะพลาดโอกาสนะครับสำหรับการใช้ buzzbait ก็เลือกสภาพหมายเราเป็นนักตกปลาเนาะ ตัวนี้ผมก็จะเลือกใช้สายด้วยนะแบบห้าโอมิกานะเพราะว่าสภาพเนี่ยมันจะเป็นหมายและมีขยะลอยน้ำถ้าเราตี buzzbait หรือกบที่ไม่มีกาดโอกาสที่เราจะพลาดแล้วเกาะก็จะมีสูงนะครับนะก็ให้เลือกให้เลือกสภาพนะครับผมเป็นนักตกปลาที่ไม่ได้ดันเหยื่อตัวเองจนโอเวอร์จนแบบว่าเอ้ยกูจะต้องตีตัวนี้เท่านั้นนะคือผมเลือกสภาพหมายที่เราต้องใช้จริงเราคือนักตกปลาเราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมที่สุดนะ อย่างเงี้ยถ้าตี buzzbait ที่มันกินแต่โอกาสพลาดที่มันเหยื่อไปติดแล้วเราต้องเข้าไปปลดอ่ะ มันก็เสียโอกาสปลาในฝูงนั้นนะครับโอเคเนาะก็เดี๋ยวผมก็ลองตี buzzbait อีกสักครู่หนึ่งนะเพราะว่ามันมันเสียงมันเล้านะครับ ได้ไปไหมได้ไปไหมตั้ม
ได้ไปตัวเดียว
ใหญ่ไหม
สี่โลกว่า
โอ้โหปลามไส้สวยแล้ว เม็ดเดินทาง เม็ดเดินทาง เม็ดเดินทางเม็ดเดินเป็นทางเลยจิบตายจิบตายดีอย่างเงี้ยรู้จักตอนสองพันเจ็ดไหม เดินทาง เม็ดเดินเป็นทางเลยจิบตายจิบตายดีอย่างเงี้ย รู้จักตอนสองพันเจ็ดไหม ต้องจิบตายจิบตายอย่างเดียว ไอ้พงไอ้พงไอ้เม็ด ไอ้พงไอ้พงไอ้เม็ด เมื่อวานเมื่อวานนี้ลงลงอะไรนะ ลง ตากล้องบอกมึงตกปลาอ่อนมากเลยนพพร นี่
เปิดโด
ด้อง เอาปลาเล็กไปก่อนนะวันนี้เช้านี้
มาบิ๊กบอสเลย
เดี๋ยว ตัวเล็กมาดูก่อน เราวนน้ำกันเถอะ เออเล็กมาดูว่า ปลดออโต้อีกแล้ว ปลดออโต้อีกแล้ว
อุ้ยพี่ เขียวปัดเลย
ตรงไหน
นู่นข้างหน้าเลยนะเฮ้ยเห็นริ้วๆหน้าเอออัน
เนี่ย
ขวาอีกพี่
โอ้ไม่ทัน
เห็นหางว่ายังหมุนๆอยู่เลย
นี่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  โอ้โห บัดด้อง กันพลาดนะเช็คเบรกให้ชัวร์ก่อนเลยสภาพหมายแบบนี้ตึกๆเลยหน่อยนะสายที่ใช้ก็เป็นกันลายนพพร ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ขึ้นคุยแน่นอน ให้ดีเขาว่ากัน ของเราก็ต้องบอกดีไว้ก่อนจริงไหมครับ อ่ะปลาไซเนี้ย ต้องโชว์ตัวอะไรมากนะเอาแค่นี้พอนะ <laughs> เดี๋ยวฝูงแตกส่งให้ไต่ก่อนต้องรีบเช้านี้เดี๋ยวล่มมา นี่ครับ โอกาสที่ผมทำที่ผมพูดเมื่อกี้ครับดู ดู <laughs> ไต่เรียนลองหู ตามบอกหู โอ้โห
เสียวแวะ
ถ้า
ถ้าตกนิด
จะคือจะขนาดนะถ้าตกไปเมื่อกี้ มันใส่แน่เพราะมันโหม่เข้ามาหาเรา
ครับ
ทางเดียวกับเราเลย แต่เนี่ยคือเราจะทำยังไงดีวะ ค่อยๆพายเข้าไปแกะแล้วก็ไปตรงอื่นแป๊บแล้ววนกลับมาใหม่โอ้โหเฮียตัวนี้
ได้
นี่ดูสองตัวนี้ขึ้น เอากันไล่โอ้ตื่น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 ไม่ได้ไม่ได้ตื่นตื่นขยมนี้ตื่นแกะซะดีกว่า เป็นไงครับ ของจริงเลยบอกแล้ว เราต้องเลือกเหยื่อที่ให้มันสมกับสภาพหมายนะผมว่านะ โอ้โห ต้องจำเลยนะครับ
ม้วนพอดีป่ะพี่
มัน
คล้องเฉยๆเนาะ
มัน จะหลุดมันเข้าร่องแบบกระแทกเข้าไปอ่ะเพราะเหยื่อเราตีพุ่งไง
เฮ้ย เฮ้ย
ตีเรียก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 สองโล
เด็ก
แผลเล็กๆอ้าวปล่อยออโต้อีกแล้วไอ้นพพรเดี๋ยวแอนเอวต่อเอาว่า เอ๊ะอะไร แผลเล็กๆอ้าวปล่อยออโต้อีกแล้วไอ้นพพร ไม่เลิก
ตีเรียก
ปากฉีกหมดนะครับคันแข็งเกินไป
อยู่ นี่แหละแบบกลางๆน้ำเลย
โอ้
ต้องรอลมเบาอย่างเดียวเลยนะ
แรงไม่ค่อยเห็นหรอกครับ
ครับ
ถ้าลมแรง
นี่มาอยู่กี่วันแล้วเนี่ยครับ
ลมมาอยู่ครับ
แม่มัน
ถ้าแม่ขึ้นพร้อมลูกก็มีโอกาสกัดอยู่น้ำ
อ๋อถ้าแม่ขึ้นพร้อมลูก ผมเมื่อกี้เข้าไปอันนี้คอกหนึ่ง มาอยู่นี่ได้ไปกี่ตัวแล้วเนี่ยครับ
เกือบสามเลย
สามสิบ กี่วันแล้วนะมาอยู่ครับ
อ่าเป็นอาทิตย์แล้วครับ
เฉพาะเราใช่ไหมเกือบสามสิบเนี่ยนะ
ไม่ครับสามคน
อ๋อสามคน
วันนี้ว่าจะกลับอุดรก่อน
วันนี้เหรอครับ
โอ้
มันขึ้นไกล
อยู่เลยตั้ม ต้องเช็คก่อนเราอะอยู่เลยตั้ม ต้องเช็คก่อนเราอะ มันต่อไปแล้วสัตว์เลย
โอ้โห
อืม
มันแน่นปูมันป่าแบบนั้นเลยอะ
มีต่อ
มันโอ้โหดูนะ หนักมากเลยจ้ะ
อยู่ป่ะพี่
ไม่แน่ใจ ไม่น่าแล้วล่ะ คือไม่ได้เลยคว้าปั๊บนี่คือลงเลยอ่ะ กินอีกไปถอยไปเดี๋ยวกิน
พูดถึงออกทั่วเขื่อนเลยครับเนาะ
ทั่วเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้ ปลาข้องมันเล็ก
คือมันเป็นหญ้าหมดเลย ถอยมาก่อน <coughs> เรียบร้อยครับประมาทไม่ได้เลยนะครับนะนะ ขอบคุณนะเขาชี้เป้าให้ ลองแย่ดูเท่านั้นแหละเป็นเรื่องเลย ดูเบ็ดตั้ม คือบางทีมันไม่เต็มได้นะมันก็เลยเหยียบได้นะตัวเบ็ดจะมีความแข็งแรงอยู่แล้ว ดูลูกไป พอมันติดปากแล้วมันมีโอกาสดิ้นนะ
ครับ
ดูแล้วตั้มดูแล้ว ดูแล้วดูแล้ว